ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจของเราเช่นเคยนะครับ ก็ จุดประสงค์ก็คือเพื่อต้องการให้ทุกท่านเนี่ยที่ติดตามนะสามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ก่อนปี สองพันสามสิบ ผมเชื่อว่าในช่วงปี อาจปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันสามสิบ เนี่ย มีหุ้นดีๆที่ตกลงมาเยอะนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะ หุ้นเติบโตก็มีนะครับ หุ้นวัฏจักรก็กำลังมานะนะครับ ผมเชื่อว่า <coughs> เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ถ้าใครพลาดโอกาสนี้ไปเนี่ยก็ อาจจะต้องรออีก ยาวนานนะครับ อาจจะต้องรออีกยาวนานนะครับ ก็ลองดูนะว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ผมเชื่อว่าถ้ามีมีคนแม้แต่คนเดียวนะที่มีอิสรภาพทางการเงินได้เนี่ยสังคมเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับ เป็นเป้าหมายส่วนตัวของผมของเพจนะครับ อ่าตอนนี้เพจมีผู้ติดตามอยู่ ที่อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหก ท่านนะครับ แล้วก็มีคนกดไลค์อยู่ เจ็ดหมื่น โทษนะครับ <coughs> เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสาม ท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับในการลงทุนนะครับ แล้วก็ในในเพจก็จะมีคอร์สสาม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 นะ ก็ ยังขายมาต่อเนื่องขายคอร์สมาต่อเนื่องนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปี หกสี่ นะ ผมตอนแรกก็คิดว่าจะอัปเดตตัวเนื้อหาเนี่ยเฉพาะปี หกสาม ก็ยืดไปอีกปีหนึ่งแล้วกันเนาะ นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเนื้อหา ในคอร์สเนี่ยมันสมบูรณ์ ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีแต่เนื้อหาที่อัปเดตขึ้นไป ผมก็ถ้าจะทำมีหลายท่านมาถามว่าผมจะทำคอร์สใหม่ไหมก็มีนะครับ แต่ว่าจะทำกับทาง Stock Tomorrow นะนะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการลงทุนด้วยปัจจัยพื้นฐานนี่แหละนะนะครับ เป็นคอร์สสอนสดด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาบอกเล่าพูดคุยนะ เรื่องเกี่ยวกับว่าช่วงที่ตลาดหุ้นตกเนี่ย เออเฮ้ยเราจะเก็บสะสมหุ้นดีไหมนะ เราจะเก็บสะสมหุ้นดีไหมมีหุ้นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็เป็นบทความในเพจนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะ ในห้วงตลาดหุ้นตกแรงๆธุรกิจอะไรน่าเก็บสะสม แล้วก็จะดีต่อไปในในอนาคตนะครับ ก็ช่วงหุ้นตกแรงๆเนี่ยมันก็เป็นไงครับ มันก็ทำให้หุ้นดีๆเนี่ยที่ยังมีอนาคตเนี่ยมันพลอยฟ้าพลอยฝนใช่ไหมธุรกิจที่แบบว่าเราควรพิจารณาเก็บเข้าพอร์ตถ้าจะเป็นยังไงบ้างนะอ่ะมาดูนะครับ ลองมองมองไปข้างหน้าอีกสิบปีนะครับ ธุรกิจอะไรที่เราซื้อณเวลานี้แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบเหมือนว่าของราคาถูกอ่ะ ก็คือหมายความว่าเอ้ยตอนนี้เราซื้อดูเหมือนแพงนะ แต่ว่า ไปอีกสิบปีเฮ้ยปรากฏมันเป็นของถูกไปเลยนะอ่ะลองดูนะครับ อันนี้สำหรับคนลงทุนระยะยาวนะครับ อย่างแรกก็คือธุรกิจที่ มีแต่คนมาใช้สินค้าหรือบริการของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมเน้นประจำเลยนะอันนี้ก็คือ อะไรที่มันเป็นเทรนด์เติบโตอ่ะที่ ธุรกิจที่ว่าแบบนี้น่าสนใจนะครับก็คือ ในมุมมองของผมก็คือ ธุรกิจเช่นอะไรขนส่งมวลชนระบบรางนะตอนนี้โอเคโควิดก็สะดุดใช่ไหมฮะคนก็มาใช้น้อยลงแต่ว่าอนาคตเทรนด์ใหญ่นะมันก็ต้องปาต้องมาถูกไหมฮะสื่อสาร เป็นไงก็ ห้าจี มานะ Internet of Things รถยนต์ไร้คนขับ การผ่าตัดทางไกลอะไรต่างๆหลายแหล่เนี่ย นะครับก็ยังไงก็ต้องมานะครับแล้วก็สนามบินก็ใช่นะครับตอนนี้อาจจะสะดุดไปบ้างนะนะครับ ในห่วงที่ตลาดหุ้นเกิดการลดราคาอย่างรุนแรงนะครับผลกระทบทางจิตวิทยาก็คือเฮ้ยความกลัวของนักลงทุนนะครับนักลงทุนระยะยาวเนี่ย มักจะใช้ประโยชน์จากความผันผวนเนี้ยเสมอนะครับ ก็เราก็ดูว่าเลือกเลือกซื้อหุ้นกลุ่มนี้ดีไหมนะอย่างที่สองก็คือธุรกิจที่เป็นเทรนด์ใหญ่ของสังคมนะครับ เทรนด์ใหญ่ของสังคมก็คือได้แก่ไอ้คนมีหนี้สินมากขึ้นจริงไหมเรามองไปดูคนข้างๆเราหรือแม้แต่ตัวเราเอง ก็มีหนี้มีสินนะ <coughs> คือการมีหนี้มีสินก็ไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายอะไรนะหมายความว่าเออถ้าสมมติเราซื้อบ้าน ซื้อรถแล้วแล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องไปจ่ายเงินสดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนก็อาจจะเป็นหนี้พวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ก็คือพยายามอย่าให้มีแบบนั้นนะแต่ว่าอ่ะถ้าเราดูในข้อเท็จจริงภาพรวมนะผมพูดแบบเป็นข้อเท็จจริง นะครับก็มีมีแต่คนมีหนี้มากขึ้น <coughs> นะครับผู้สูงอายุก็เช่นกันนะมองไปแล้วก็เออคนแก่มากกว่าเด็กใช่ไหม อะไรที่เป็นเทรนด์ใหญ่ของสังคมเนี่ยมันก็มักจะเป็นอย่างนั้นต่อนะมันเหมือนคล้ายๆมีโมเมนตัมหลีกเลี่ยงได้ยากอย่างเช่น เออเฮ้ยเราเป็นคนไม่มีหนี้อยู่คนเดียวในออฟฟิศเป็นเป็นแบบนั้นไหม <laughs> ก็คงไม่นะผมเชื่อว่าทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหนี้กันนะฮะ มันเป็นเทรนด์ไงนะมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆในห้วงเวลาปกตินะครับธุรกิจเหล่านี้ก็มักจะแพงระยับเลยใช้คำว่าแพงระยับ <laughs> ชวนนักลงทุนซื้อระยะยาวไม่ไหวนะครับแต่เวลาวิกฤตเฮ้ยมันมันกลับราคาตกลงมาให้เรา เออเลือกว่าจะช้อนซื้อหรือไม่ช้อนซื้อนะอันนี้เราก็ต้องไปคิดนะครับไม่ใช่ว่า เห็นมันปุ๊บก็ซื้อปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่สามก็คือธุรกิจที่ยอดขายยังเติบโตนะครับก็ธุรกิจ ดีๆที่ยอดขายยังเติบโตท่ามกลางการเติบโตของ จี ดี พี ตอนนี้ที่ต้องเรียกว่าต่ำเตี้ยนะครับ อ่ะเช่น จี ดี พี ไทยเนี่ยโต สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันก็ยังมีธุรกิจที่ทำยอดขายที่โตมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เยอะแยะนะ สำหรับผมอ่ะผมว่าน่าเก็บสะสมนะครับ ในเวลาปกติธุรกิจเหล่านี้ก็ อาจจะมีราคาสูงจนเกินเอื้อมนะครับแต่ว่าในยามผันผวน ธุรกิจแบบนี้ก็จะลดราคาลงมาตามเทรนด์ตลาดหุ้นระยะสั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าราคาตกระยะสั้นนั่นแหละนะนะครับธุรกิจที่ยอดขายเติบโตที่ผมค้นเจอนะครับก็เช่นธุรกิจน้ำแร่นะที่ยอดขายโตกว่า จี ดี พี นะครับแล้วก็ธุรกิจขนมขบเคี้ยวบางแห่งนะนะครับธุรกิจเดินเรือที่ยอดส่งตู้สินค้าทะลุสองล้านตู้เข้าไปแล้วนะอ่าแล้วก็ธุรกิจแบบนี้ก็จะดีในอนาคตราคาที่ขยับปรับลงก็เป็นโอกาสที่จะสะสมก็เป็นไปได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าพูดแบบนี้ปุ๊บคุณก็จะไปซื้อนะ ก็ต้อง ศึกษาด้วยนะอย่างอ่าอย่างเช่นธุรกิจน้ำแร่มีคนถามผมมานะหลังใหม่นะก็คือ อ่า น้ำแร่เนี่ยมีอยู่เจ้าหนึ่งนะที่ที่เขาเป็น อ่าบริษัทลูกเขาจะเป็นผลิตยางมะตอยด้วย นะตรงเนี้ยมันก็จะเชื่อมโยงกันเราก็ต้องศึกษานะครับไม่ใช่แบบเออผมบอกธุรกิจน้ำแร่ดีปุ๊บเราซื้อได้ทันทีมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็สรุปแล้วข้อคิดก็คืออ่าความผันผวนเนี่ยเป็นเพื่อนนักลงทุนระยะยาวเสมอนะครับมองไปข้างหน้าอีกสิบปีนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และมันจะแพงขึ้นตามเวลาที่ผ่านไปไหมนะถ้ามันลดราคาลงมาเป็นจังหวะสะสมแล้วก็ค่อยๆสะสมก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบ เราอ่าอันนี้เป็นธีมไม่ใช่เน้นเก็งกำไรนะครับในยามที่ตลาดลงมันก็อาจลงลึกได้อีก เราก็ต้องไม่ต้องรีบนะเวลาเรามีเวลาเสมอนะสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับก็ประมาณนี้นะ ลองลองปรับไปใช้กันดูนะครับใครอยากจะ อ่าอ่านบทความเป็นบทความก็เข้าไปที่เพจได้เลยนะครับแล้วก็ <coughs> คือในเพจนะก็จะมีบทความอะไรแบบนี้เป็น อ่าให้อ่านได้ฟรีๆอยู่แล้วไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าใครอยาก Exclusive นะ Exclusive ก็มาลงคอร์สหุ้นกับผมนะเขาจะเป็น Exclusive ขึ้นมาแล้วก็ใครอยากจะเปิดพอร์ตนะนี่ เดี๋ยวนี้เปิดพอร์ตกับ เพจผมได้นะครับ เป็นหลักทรัพย์ Country Group นะครับซึ่งก็จะได้คอมมิชชั่นพิเศษนะไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับ แล้วก็ ซื้อขายผ่านระบบคอมมิชชั่น อ่าล้านละเจ็ดร้อยห้าสิบถูกมากนะครับแล้วก็จะมีพวก future option ด้วยโอ้ future ก็มีนะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่อาจจะชอบเทรดหน่อยนะครับ ก็เข้ามากรอกรายละเอียดตามลิงก์นะครับในใต้ใต้ข้างล่างนี้ก็ได้ใต้คลิปใต้บทความก็ได้นะ ไม่ยากเลยนะใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่จะส่งเอกสารไลน์ เพื่อแจ้งรายละเอียดข่าวสารอะไรพวกนี้นะแล้วก็ เปิดพอร์ตได้ทันทีนะครับก็ลองดูนะครับใครสนใจก็ เข้ามาติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะเราจะมีอิสรภาพทางการเงินไปด้วยกัน นะครับก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ลงเป็นพันธสัญญาเลยเซ็นสัญญากันเลยนะ <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับก็ขอให้ ท่านผู้ฟังเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะผมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ